สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริล่าทีวีด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีของใหม่เข้ามานะครับผมเป็นตู้สุ่มแปดทีนะการันตีเหมาหมดตู้นะครับผมเออแต่ในความโชคร้ายนะครับผมยังมีการวางไอเทมที่เดี๋ยวไม่ต้องเหมาหมดตู้นะครับผมพี่คิดว่ามันเหมาหมดตู้นั่นเลย ก็คือถ้าเปิดตัวนะครับผมอ่ะแต่เราค่อยไปดูกันนะครับผมเออบอกเลยท่านี้นะสวยนะครับผมตอนแรกพี่จะไม่เอาแล้วล่ะจะไปเอาท่าระดับตำนานก็คือเป็นท่าชุดระดับตำนานนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับผมคือเพชรเยอะมากถามว่าเพชรมาจากไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็บอกนะครับเดี๋ยวค่อยบอกเนาะยกตัวอย่างนะครับผมอย่างเคียวตัวนี้นะครับผมพี่ก็ top up มาแบบ ชิวๆเลยไม่ต้องซีเรียสนะไม่ได้ใช้เงินตัวเองเลยนะครับผมเออนี่เป็นทางด้านของเคียวตัวนี้หรือจะเป็นดาบตัวนี้นี่เคียวแรมเพจนะไม่รู้หมดไปหรือยังนะคือเติมไปนะไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็ตามแต่นะครับผมที่เสียเพชรนะเนี่ยพวกเนี้ย สุ่มเสริมอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเออดูเนี่ยหรือจะเป็นอ่าดวงตาอันนี้นี่เห็นไหมแวบๆนะครับผมแล้วก็หรือจะเป็นของเนี่ยทางด้านของนี่ บี ที เอส นะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆไม่มีตังค์เติมเพชรนะครับผมเขาแจกบัตร True Money แบบฟรีๆนะครับขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผมนี่ บี ที เอส ก็ยังอยู่นะแล้วคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมอ่านี่เลยคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร
สวัสดีครับผมสำหรับ
True Money แบบนี้รับแบบฟรีๆแล้วขอแนะนำแอปแอปนี้เลย Happy Dummy นะครับผมแอปนี้ไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดอยู่ใน Play Store เลยสามารถดาวน์โหลดได้ทุกคนสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมมามาดูกันนะครับผมสังเกตที่ coin นะครับ coin ตัวนี้เราจะเก็บสะสมทางกิจกรรมของเกมก็คือเราเล่นไปก็จะเก็บสะสม coin ไม่ว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนหรืออะไรนะครับผมเราก็จะได้ coin เยอะขึ้นและนำไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเดี๋ยวพี่ดูเปิดประวัติให้ดูนะครับผมนี่เลย สามพัน ก็คือ หนึ่งพัน ทู สองพัน ทู สามพัน ทู ก็คือแลกแบบฟรีๆแล้วก็เอาเลขไปใส่เลยนะครับผมอ่าสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยตรงคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมดาวน์โหลดกันนะ ก็เช็คอินทุกวันเล่นกิจกรรมของมันก็จะได้ coin เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปแลกรับบัตร True Money แบบฟรีๆโอเคเรามาดูที่ coin ก่อนนะครับผม coin ตัวนี้นะครับผมก็สามารถแลกได้เลยแลกตรงไหนล่ะพี่แลกข้างล่างนะครับผมที่เป็นปุ่มกดนี้กดเข้าไปเลยนะครับผม ย้ำนะสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเติมเกมฟรี กดเข้ามาตรงสีม่วงนะครับผมตรงนี้เลยกดเข้ามาปุ๊บก็จะมีบัตร True Money แบบฟรีๆให้เราแลกเลยนะครับผมนี่แล้วก็เอามาเติมเกมเลยหรือจะเอามาเติม True Money Wallet ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยและบัตร True Money แบบฟรีๆเลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะโหลดไว้ก็ไม่เสียหายเช็คอินทุกวันเก็บ coin ทุกวันชวนเพื่อนเยอะๆนะครับก็จะได้ coin ไปแลกรับบัตร True Money แบบฟรีๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมกับท่าทางเปิดตัวใหม่นะครับผม น่าจะเป็นทอร์นาโดนะครับผมก็คือแปลกตาดีนะครับผมโอเค ประมาณนี้เลยเนาะพูดถึงท่าทางนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปที่แต่งตัวสักแป๊บหนึ่งท่าทางก็มีออกมาหลากหลายนะครับผมนี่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 เป็นไงไม่ว่าจะเป็น Free Fire World Series นะครับผมตัวนี้นะครับถือปืนอ่าหรือจะเป็นทางด้านของนี่ต้นอ่าอ่าคริสต์มาสหรือเปล่านะถ้าเกิดจำไม่ผิดหรือจะเป็นนี่ Booyah Day นะครับผมหรือจะเป็นนี่แมคลาเรนนะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของครอบบ้าตัวนี้นะครับผมที่เก็บไว้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเป็นท่าทางใหม่นะครับทอร์นาโดนะครับผมเออนี่เลย นี่ก็มีหลากหลายนะครับสำหรับคนที่มีเพชรก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะไปดาวน์โหลดเลยนะครับผมสามารถได้รับบัตร TrueMoney นะครับผมนี่เลย ก็คือนักเวทสุดซ่านะครับผมซึ่งมันวางไอเทมแบบนี้คือมันเราจะไม่เหมาหมดตู้นะครับผมสำหรับพี่นะสำหรับคนที่นี่เริ่มต้นเก้าเพชรสี่สิบเก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมบอกเลยไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูท่าทอร์นาโดกันนะครับผมหมุนมาอย่างนี้ให้ดูแบบเต็มๆดิเชดหมุนเมาส์อย่างไวแล้วก็ฟุ่มฟืบ โอ้โหโคตรเท่เป็นไงได้ปะได้อยู่นะได้อยู่นะดูดิหมุนฟืบ โอ้โหโคตรเท่บอกเลยนะครับผมง่ามก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หมุนมาไม่เกินไม่เหมาหมดตู้แบบพี่นะครับพี่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะเหมาหมดตู้นะครับเพราะว่ามันวางไอเทมแบบนี้เราจะไม่ได้ชุดเวทนะครับผมโอเคไม่เอาชุดเวทเอาแค่ท่าทางนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ไม่มีเพชรนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมบอกเลยไม่ต้องกังวลเลยแบบพี่เนี่ยรับทุกวันร้อยสามสิบห้ามั่งเติมมั่งอะไรมั่งนะครับบัตรเขาแจกบัตร TrueMoney เนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเก้าเพชรนะครับผมเหมาหมดแหละของเกลือๆทั้งนั้นโอเคไปครับเก้าเพชรนี่เป็นไงเป็นไง ต้มเฮ้ย คิดว่าได้ชุดเวทซะแล้ว ไม่เป็นไรไปต่อนะครับสี่สิบเก้านะครับผมลงไหมลงไหมลงไหมเลยมาแล้วเลยนี่เป็นไงกอซ่า ต่อไปนะครับผมโอ้โหยาวๆไปเลยนี่นี่ไอ้ ไม่ต้องซีเรียส เหมาหมดตู้อยู่แล้วแปดทีการันตีหมดตู้นะครับผมพี่บอกเลยนะเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับผมอ่าแต่เราล็อกไว้แล้วนะครับผมก็คือไอเทมมันวางอย่างนี้คือ เขาให้นักเวทอะสุดซ่าอันอยู่อันสุดท้ายนะครับผมก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่เหมาหมดตู้แน่นอนนี่เอาแค่ท่าทางจริงๆสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับผมไม่มีเพชรก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะโอเคมาสองร้อยเก้าสิบเก้าเฮ้ย ถ้าเกิดมันลงนักเวทล่ะถ้ามันลงนักเวทนี่ซวยเลยนะแต่เกิดลงท่าทางก็จบนะครับไม่ต้องเสียอีกสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมมางั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับขอให้ลงตรงท่าทางนะครับผมนี่เลยตึ๊บตึ๊บ เรียบร้อย มาแล้วครับผมนี่สุดยอดไปเลยหมุนฟุบ เป็นพายุทอร์นาโดนี่แล้วก็ลงมาโคตรเท่บอกเลยโคตรเท่ Shadow ถ้าเปิดตัวใหม่นะครับผมอาจจะเป็นแรมเพจหรือเปล่านะถ้าถ้าเปิดตัวนี้โอเคอยู่นะดูดิหมุนหมุนหมุนไม่หรอกประเด็นคือมันเป็นเหลืองดำไงชอบไงพี่ชอบเหลืองดำนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่จะเอานะครับผมก็คือมันไม่เหมาหมดตู้แน่นอนหรือโชคร้ายก็คือเหมาหมดตู้นะครับผมดันไปลงชุดนักเวทนี่ซวยเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคชิวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูท่าทางกันนะท่าทางก็โอเคเลยนะ อ่านี่เลยนี่นี่ท่าทางไม่หมุนฟุบ นี่หมุนคือหมุนมาประเด็นคือหมุนมาแล้วก็นี่เป็นไง โคตรเอา ได้อยู่นะเอ้ยเสื้อขยับด้วยเหรอเฮ้ยได้อยู่นะดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทันในห้อง สี่ วี สี่ ดิมันจะหมุนเวอร์ไหมหมุนเวอร์ไหมเป็นทีมแบบทรีมอะไม่หมุนมาเลยหมุนมาเลยฟึบฟึบโอ้โหดูดิเวอร์วังอลังการบอกเลย ไม่หวังหมดตู้แน่นอนนะครับผมนี่หรือจะเป็นหน้าโชว์โปรไฟล์นี่หมุนโอ้โหเอฟเฟกต์เวอร์ไหมเวอร์มาก เออพี่ชอบเว้ยพี่ชอบเว้ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมหรือไม่มีเพชรหรืออยากได้นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเชื่อพี่นะครับผมก็คือเก็บ coin เยอะๆนะครับผมแล้วก็แลกมาเลยแลกบัตรทรูมาแล้วเอาบัตรทรูมาเติมเกมนะครับผมหรือจะไปซื้อของในเซเว่นก็ได้นะฝากไว้ด้วยนะเตือนนะครับผมว่าบอกเลยนะบอกสิ่งดีๆเลยนะครับผมมันไม่เราไม่เสียตังค์นะครับผมหรือจะเอามาเติมแบบเป็นรายเดือนแบบพี่นะครับพี่ก็จะเติมเพชรแบบรายเดือนนะก็เอาเงินไปซื้อขนมขนมกินอะไรอย่างเงี้ยก็หาเงินใช้หาเงินเที่ยวนะครับผมนี่ก็เอามาเติมส่วนนี้ครับก็เติมแบบรายเดือนเห็นปะแล้วก็กดรับไปเรื่อยๆรับไปเรื่อยๆก็ก็โอเคนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมตรงนี้นะง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของโหมดวางระเบิดนะครับผมน่าจะรับกันหมดแล้วมั้งอันนี้นะครับผมเป็นไม้นวดแป้งนะครับผมนวดได้เลยนะครับผมนวดหน้าดิก็คือเอาไปฟาดหัวเขานะครับผมไม้นวดแป้งตัวนี้นะ อ่ารับได้นะก่อนตีสี่นะครับผมส่วนทางด้านของอ่าโหมดราคิวโหมดวางระเบิดนี่ยังบั๊กอยู่นะครับผมเดี๋ยวถ้าเขายังไม่แก้เดี๋ยวพี่สอนแก้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยโหมดนี่มีตัวนี้ยังบั๊กอยู่นะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็นี่โหมดนี่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผมสามารถแลกได้แล้วรีโอพัตตานะครับหรือชุดฟาโรห์ผู้หญิงนั่นเองแลกได้เลยนะครับผมแลกได้แลกเลยนะครับถ้าครบสามสิบอันแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ท่าทางเปิดตัวนี้นะครับผมไม่มีเพชรก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะฝากไว้ด้วยนะดูดิโอ้โหโคตรได้โคตรโดนบอกเลยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์ขอแอคแอคหน่อยนะขอแอคหน่อยนะฟึบหมุนฟู ปื้อดูดิ โอ้เวอร์วังอลังการจัดบอกเลย โอ้โหดูดิหมุนลงมาด้วยดูดิคือไม่ต้องซีเรียสเรื่องเพชรเลยนะครับมีเพชรตลอดนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากทำแบบพี่ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยโหลดมาแล้วก็เชิญเพื่อนเยอะๆเก็บ coin สะสม coin อ่านกิจกรรมมันนะครับผมก็เป็นเกมเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยและสุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับคนที่สุ่มไปไม่เหมาหมดตู้นะครับผมหรือ สองทีได้สามทีได้นะเม้นมาบอกหน่อยโคตรอิจฉาเลยนะเออนี่เลยนะครับผมเอออ่าแล้วก่อนจะไปนะครับผมทางด้านของตาไฟนะครับผมแฟชั่นอีโวนะยังอยู่นะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของ บี ที เอส ก็ยังอยู่นะครับตรงนี้เลยนะครับผมพี่น่าจะมีสีฟ้าแล้วนะพี่จำถ้าจำไม่ผิดนะครับผมทางด้านของชุดแฟชั่น อีโว นะครับผมนี่สีฟ้าพี่น่าจะมีแล้วนะก็อยากได้ตาไฟอยู่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเกิดเหมาหมดนี่ก็ อีโว อะไรแพงๆก็เป็นหมื่นนะครับผมมันสุ่มมันไม่การันตีเนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมนะฝากไว้ด้วยนะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมอย่าลืมโหลดการโหลดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมท่าทางสวยนะเก็บไว้ก็ดีนะครับผมโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผม